สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ vattui Skate Rink และ Skate Park นะคะ หรือ vattui.com นะคะ วันนี้จะมีสินค้ามาแนะนำค่ะ Moxi Brake Petal นะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่สีเหลืองดอกเดซี่ สีชมพูดอกคาร์เนชั่น สีแดงดอกชบา สีม่วงดอกอย่าลืมฉันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเวลาใส่กับ Moxi แต่ละรุ่นมีวิธีการใส่อย่างไรนะคะ เริ่มแรกเริ่มที่ Moxi Rainbow Rider นะคะ เปิดดูว่าชุดสำเร็จมีอุปกรณ์ประแจ Cap 2 มาให้หรือเปล่านะคะ ชุดนี้ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ประแจปากห่างที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ มาไขได้ค่ะ เหมือนอันนี้ที่ตุ้ยใช้นะคะ เบรกจะเป็นแบบปรับระดับได้นะคะ โดยมีน็อตห้าเหลี่ยม ใช้ประแจตัวนี้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ หมุนปล่อยคลายน็อตนะคะ ถ้ายังไงก็ยึดจัดให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าโรงงานเขาจะไขมาให้แน่นค่ะ ก็แค่คลายปล่อยออกมานะคะ แล้วเราก็ค่อยหมุนเบรกลงมาค่ะ ในตัวเกลียวห้าเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยจะมีวงแหวนที่ประคองก่อนด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการคั่นระดับในส่วนของการล็อกน็อตห้าเหลี่ยมนะคะ พอเราปลดได้เสร็จปุ๊บก็แค่ปล่อยเกลียวตัวเบรกยางออกมานะคะ ก็ตัวน็อตตัวนี้ก็จะค้างอยู่ในตัวเกลียวเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเบรกพิโทเราต้องเอาตัวน็อตห้าเหลี่ยม แล้วก็ตัววงแหวนออกมาด้วยนะคะ แต่ว่านี่เดี๋ยวตุ้ยจะข้ามไปนะคะ ก็แค่ดูเฉยๆว่าวิธีการปลดเกลียวปลดยังไงนะคะ วาง Rainbow Rider ก่อนนะคะ อันนี้วงแหวนนะคะ ที่มาด้วยกับตัวชุดน็อตห้าเหลี่ยมนะคะ จะต้องมีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองปลดล็อกของตัว Moxi ตัวอื่นอีกนะคะ ก็จะมีตัว Moxi Panther นะคะ ซึ่งก็เป็นเบรกประเภทเดียวกันค่ะ คือมีน็อตห้าเหลี่ยมนะคะ Moxi Panther จะเป็นสีดำ ตัวเบรกแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็จะคลาย นี้เรามาดูในกล่องในชุดของประกอบสำเร็จตัวนี้นะคะ จะมี cap tool แถมมาให้ด้วยค่ะ ซึ่ง cap tool เนี่ยจะมี2หัวนะคะ เราเอาหัวด้านหนึ่งเนี่ยมาไขตัวเบรก toe stop ได้ค่ะ เปิดดูในกล่องนะคะ ก็จะมี cap tool 1ชิ้น เอานำมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการที่จะไขเบรก เดี๋ยวเรามาลองไขกันนะคะ ซึ่งเวลาไข Panther ก็ไขแบบตัว Rainbow Rider เลยค่ะ คือแค่ปลดคลายล็อกห้าเหลี่ยมนะคะ เมื่อมันหลวมปุ๊บก็แค่ปล่อยเบรกยางปลดเกลียวให้ต่ำลงนะคะ ก็จะมีวงแหวนเหมือนกับตัว Rainbow Rider เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ จับยึดนิดนึงนะคะ เพราะว่าโรงงานเขาไขมาแน่นนะคะ แล้วก็บิดช่วยนิดนึง บิดตัวยางเบรกนะคะ แล้วก็ ประคองตัว cap tool ที่เป็นประแจห้าเหลี่ยมเนี่ย ให้งัด ข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างนะคะ จนกว่ามันจะคลาย อย่าทำจนเกลียวหลวมหวานนะคะ ค่อยๆค่ะ พอมันหลวมนิดนึงก็ปลดเกลียว ตัวนี้นะคะ แล้วก็ปลดเบรกยางที่เป็นตัวก้านน็อตนะคะ หมุนจนหมดนะคะ ระวังอย่าให้วงแหวนที่มากับตัวน็อตห้าเหลี่ยมหล่นหายไปนะคะ มันจะมีวงแหวนมาด้วย นี่นะคะ ให้อยู่เป็นเซตของเขาอย่างนี้ไปก่อนนะคะ วางไว้ชุดประแจนะคะ ต่อมาเป็น Beach Bunny ค่ะ ก็เป็นเบรกประเภทเดียวกันนะคะ คือ มีน็อตวงห้าเหลี่ยมนะคะ ใน Beach Bunny ก็จะมี cap tool เหมือนกันค่ะ สามารถเปิดกล่องออกมา ตัว Beach Bunny เนี่ยจะมี toe stop ที่สามารถปลดลงแล้วก็มีตัว toe cup สำหรับป้องกันรอยขีดข่วนแถมให้ด้วยในชุดนะคะ พร้อมกับประแจห้าเหลี่ยม cap tool ค่ะ ตัวนี้นะคะ เก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ อย่าให้หล่นหาย มาเป็นเซตน่ารักเชียวนะคะ ตัว Beach Bunny ตัวนี้นะคะ ก็เป็นน็อตแบบห้าเหลี่ยมเกลียวเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตการปลดเบรกของ Beach Bunny เหมือนกันนะคะ ทุก5ในสี5สีของ Beach Bunny นะคะ จะแถมแบบนี้มาเหมือนกันค่ะ ปลดล็อกนะคะ อึดจำอึดอึยอึย ตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ โอเคอยู่ค่ะ ก็ ปลดเบรกลงนะคะ ระวังอย่าให้วงแหวนหายนะคะ มีวงแหวน อยู่ด้วยนะคะ สังเกตว่าวงแหวนจะเป็นขั้นกลางระหว่างตัวคานเพลทนะคะ แล้วก็เกลียวน็อต นี่ค่ะ เป็นวงแหวนบางๆนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ ชุดนี้เราจะสาธิตใส่ Moxi Break Petal สีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นดอกเดซี่ค่ะ แล้วก็จะลองใส่กับ Rainbow Rider นะคะ แล้ว โทษทีค่ะ จะลองใส่กับตัวที่เป็น Panther ดีกว่า จะได้เข้ากับตัวบูทสีดำนะคะ แล้วก็เชือกเป็นลายเสือ แล้วก็เดี๋ยวจะสาธิต กับ รองเท้าของ Riedell นะคะ ซึ่งเป็นเบรกแบบปรับระดับได้น็อตข้างนะคะ จะได้ดูว่า Toe Stop Brake Petal ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเบรกที่เป็น น็อตห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบที่เป็นรุ่นของ Moxi เอง หรือว่าใช้กับแบรนด์ยี่ห้ออื่นก็ได้ที่เป็นแบบเบรกปรับระดับได้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของเบรกประเภทนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ก็คือความหนาของตัวน็อตนะคะ อยู่ที่ 1.5 เนี่ยนะคะ ก้านที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ หนา 1.5 ไม่ใช่ความสูงนะคะ ก้านหนาค่ะ เรามาดูนะคะ อันนี้คือตัวของ Panther เก่านะคะ มันจะมีวงแหวนอันนี้มานะคะ ให้ถอดออก แล้วก็เกลียวน็อตห้าเหลี่ยมก็ถอดออกมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะย้ายใส่ไปกับเบรกชุดใหม่ค่ะ ก็ไขจนออกมาเลยนะคะ เพื่อที่ย้ายเอาไปใส่ที่เบรก Petal สีเหลืองดอกเดซี่นะคะ ระวังอย่าให้กลิ้งหายนะคะ มันหายง่ายมากเลยค่ะ 2 ชุดนี้นะคะ ก็ วางเบรกไว้ก่อน แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องเอาตัว กั้นเบรกตัวนี้นะคะ คือตัว stop นะคะ ตัวนี้คือ stopper นะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ เป็นตัวไขนะคะ ที่เป็นวงแหวน ให้แนบกับตัวเพลทค่ะ พอเราได้ระดับที่เราอยากจะได้เบรกสูงต่ำจากพื้นเท่านี้แล้วนะคะ เราก็ไขค่ะ ไขประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อาจจะยากนิดนึงนะคะ องศาในการถืออาจจะเอียงนิดนึงค่ะ จนกว่า ก้านน็อตจะลงไปในเพลทที่ถูก ตำแหน่งนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานิดอย่าให้ปีนเกลียวนะคะ ถ้าปีนเกลียวก็จะลำบากเลยค่ะ ช้าๆนะคะใจเย็นๆพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามองว่ามันต่ำไปนะคะ ก็ คลายน็อตห้าเหลี่ยมให้มันต่ำลงไปกว่านี้อีกได้นะคะ ตอนนี้เราจะล็อก เบรกด้วย ประแจก้ามปูนะคะ หรือประแจห้าเหลี่ยมที่แถมมากับชุด ก็แค่ไข ตัวห้าเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ให้แน่นขึ้นค่ะ ลองจับดูนะคะ ถ้าไม่เคลื่อนตำแหน่งก็แสดงว่าแน่นดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองติดเบรกอีกประเภทหนึ่งนะคะ จะเป็นเบรกแบบเพจปรับระดับได้แต่ว่าน็อตข้างนะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นประแจห้าเหลี่ยม แต่ว่าจะไขด้วย ก้านอลันคีหรือว่าก้านประแจห้าเหลี่ยมนะคะ สังเกตว่าด้านหนึ่งจะเป็นตัวทะลุน็อต แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหลุมสำหรับเสียบก้านน็อตห้าเหลี่ยมอลันคีนะคะ เราใช้ตัวอลันคีซึ่ง บางรองเท้าบางแบรนด์ก็แถมมาให้นะคะ ส่วนนี้ได้ลองใช้ประแจลั่นคีที่มีอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านหรือว่ามีอยู่ที่ร้านอยู่แล้ว ให้ลองไขดูนะคะ ห้าเหลี่ยมตัวนี้ไขออกมาก็ปลด น็อตตัวนี้นะคะ แล้วก็ปลดเบรกยางออก หมุนออกนะคะ เบรกยางชนิดนี้จะไม่มีน็อตห้าเหลี่ยมวงแหวนอยู่นะคะ ง่ายใช่ไหมเอ่ย ก็แค่ไขออกนะคะ แล้วก็ พอไขออกเสร็จปุ๊บก็ใส่แทนด้วย เบรกพิโชได้เลยค่ะ เอาอีกข้างหนึ่งมาสาธิตนะคะ เบรกพิโทจะมาเป็นชุดหนึ่งสีเดียวกันนะคะ มีพลาสติกคลุมตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ถอดพลาสติกออก แล้วก็ นำมาใส่ได้เลยนะคะ จะไม่มีวงแหวนห้าเหลี่ยมนะคะ สวมใส่ไป เล็งให้ดีนะคะ อย่าให้ปีนเกลียว หมุนหมุนหมุนนิดนึงช้าๆนะคะ ถ้าได้ระดับปุ๊บ ดูความสูงต่ำจากพื้นที่เราต้องการนะคะ เกลียวแบบยาวนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาหมุนหน่อย ไขต่อด้วยลั่นคีย์นะคะ เพื่อที่จะล็อก ตัวลั่นคีย์ตัวนี้มันมีด้านสั้นกับด้านยาวนะคะ ถ้าเราถนัดจับด้านจัดด้านยาวนะคะ ให้ใช้เป็นด้านจัดด้านยาวแทน ส่วนด้านสั้นให้เป็นตัวไขนะคะ หมุนดูนะคะว่ายังหลวมอยู่หรือเปล่า ถ้าหลวมก็ไขจนแน่นนะคะ เราก็ลองจับดูนะคะว่าแน่นดีหรือเปล่า เบรกพีโทตัวนี้นะคะ เป็นยางแท้ สามารถใช้ทั้งวิ่งถนน street ทั่วไปก็ได้นะคะ หรือจะวิ่งขึ้น mini ramp ก็ยังไหวค่ะ ใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ เป็นเบรกทรงกลมนูนนะคะ ใช้นานค่ะกว่าจะหมด กว่าจะสึกไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถหมุนกลับเปลี่ยนด้านได้ค่ะ จนกว่าหน้าของเบรกจะหมดด้านทั้งหมดทั้งวงนะคะ ถ้าไงลองดูนะคะ ช้อปปิ้งได้ที่ vattui.com ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย